แดดที่มีส่วนผสมของบำรุงผิว แดดที่มีส่วนผสมของบำรุงผิวนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น เอส พี เอฟ ที่มากกว่า ตัวนี้เป็นสูตรแรก ส่วนตัวนี้เป็นสูตรพัฒนาค่ะ ที่เป็นเวอร์ชั่นของการที่มีครีมบำรุงผิวอยู่ในนี้ด้วยเลยนะคะอ่ะทุกคนค่ะ สามารถเลือกได้สองสูตรนะ อยู่ในตะกร้าเลย อยู่ในตะกร้าที่ยี่สิบเจ็ดนะทุกคนกันแดด โอ้เดี๋ยวเราต้องเรียงตะกร้าให้ใหม่ กันแดดอยู่ในตะกร้ายี่สิบเจ็ดและก็สี่สิบหกนะคะ สามารถกดสั่งได้เลยค่ะทุกคนค่ะอ่ะชุดนี้จะเป็นกันแดดดรสาโรชของแท้ส่งตรงจากดรสาโรชไทยแลนด์ค่ะ
สามารถกดสั่งได้เลยนะ
Doctor Saroj Thailand. Expertise that everyone trusts. Doctor Saroj Thailand. Nourish your skin to look radiant. We use the finest ingredients, combining nature and research. Reduces dark spots and blemishes, revealing beautiful skin with expertise. Clinically tested and certified, our products are reliable. Excellent reviews, praised by customers. Every skin problem needs care. Don't forget to follow Doctor Saroj. Genuine products with a guarantee. Oh, oh. Order Doctor Saroj and get after sales service, free advice throughout the
วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆมากๆเลย
Recommended by industry experts.
ที่คนน่ารักกับเรานะ มาอยู่กันตรงนี้ เป็นกำลังใจให้กัน ยาวยาวสองชั่วโมงเลย ยาวยาวสองชั่วโมงจริงๆนะ
Excellent reviews, praised by
ใครที่มีคำถามเกี่ยวกับการใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ วันนี้เป็นวันที่ดีที่เราสามารถสะสม สอง ชั่วโมงได้ด้วย
Genuine products with a guarantee. Oh, oh. Order Doctor Saroj and get after sales service, free advice throughout the treatment. Doctor Saroj beauty expert, advice that cares about every problem. Herbal science handpicked for you. Discover beauty with expertise.
สำหรับสิบนาทีสุดท้ายนะคะ ใครที่มีคำถามเกี่ยวกับการใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ สามารถสอบถามได้เลย เราจะแนะนำทุกคนนะคะ จนถึง
Genuine products with
จนถึงอะไรดีล่ะ ก็ถือถึงชั่วโมงอะเนาะ ถ้าสมมติว่าพี่ๆเพื่อนๆยังถามอยู่เราก็จะตอบต่อ แต่ถ้าไม่มีใครถามเราก็จะหนีไปนอนนะ
Treatment. Doctor Saroj Thailand.
เย่เย่
Beauty you can trust. Her science handpicked for you.
ขอบคุณคะแนนรีวิว
นะคะ พี่ๆเพื่อนๆที่กดมา ห้า คะแนนรีวิวกันทุกคนเลยฉ่ำปอดจริงๆค่ะ ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่เสียงตอบรับเป็นเรื่องที่ดีมาก
ทัก
ข้อความไปแล้วนะคะ ถามเรื่องอะไรคะทักข้อความมาถามเรื่องอะไรคะ ถามเรื่องอะไรคะทักข้อความมาถามเรื่องอะไรเอ่ย
Doctor Saroj Thailand, beauty you can trust. Herb is science handpicked for you.
เย่
Saroj Thailand, expertise that everyone trusts. Doctor หนึ่งทุ่มตรงเตรียมตัวให้พร้อม เจอกัน
กันนะในไลน์ Doctor Saroj Thailand ไลน์นี้
มาพร้อม
สละใน
ตอบ
ตอบทุกคำถามแนะนำทุกขั้นตอน อยากรู้วิธีใช้
ถามมาฟังกัน เตรียมคำถามไว้ได้เลย
อย่าลืมกดติดตาม
Love Doctor Saroj Thailand. Love Doctor Saroj Thailand.
ที่บอกว่าคุณพึ่งบอกว่าทักมาแล้วนะคะ สอบถามเรื่องอะไรคะ สามารถถามได้เลยนะ หรือจะส่งผิวหน้ามาให้ดูใช่ไหม ถ้าส่ง
หน้าให้ดูก็
ก็ส่งรูปถ่ายมาได้เลยนะคะ อ๋อ เดี๋ยวบอกนิดนึงนะ ทุกคนค่ะ ทุกคนทุกคนฟังนะ ฟังทางนี้ให้ดีเลย เรื่องนี้สำคัญมาก เรื่องนี้สำคัญจริง ๆ ทุกคนคะถ้าทุกคนส่งภาพผิว